เดียวกัน ไปสั่งน้ำหนักแล้ว
มันคือเนื้อปลา ที่จริงมันทำมาจากปลา
สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมนะครับ วันนี้ผมก็มีโอกาสได้ไปตกปลาครับ หมายที่ผมจะพาไปตกในวันนี้เนี่ย เรียกว่าอ่างเก็บน้ำบ้านวังชมพูครับ อยู่ในอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ เก็บข้าวเก็บของเสร็จแล้วเราออกเดินทางกันเลยครับ ไปกันเลย อ่างเก็บน้ำบ้านวังชมพูที่ผมจะพาไปตกปลาในวันนี้เนี่ย มันแบ่งออกเป็น3ลูกนะครับ ดังภาพที่เห็นเนี่ยวันนี้เราจะไปตกลูกที่อยู่ทางขวามือครับ แม้ว่าหมายตกปลาเนี่ยจะมีหลากหลายประเภทมาก แต่หมายตกปลาประเภทนี้เนี่ยผมชอบมากที่สุดเลยครับ เพราะเป็นหมายตกปลาที่เปิดตกแค่ปีละครั้ง เป็นหมายตกปลาธรรมชาติที่มีคนดูแลชัดเจน คอยควบคุมไม่ให้ใครมาลงข่าย หรือมาทำการประมงอื่น นอกจากการตกปลาเท่านั้น เราอาจจะเสียค่าคันเพื่อเป็นการบำรุงอ่าง หรือว่าเป็นการสนับสนุนพันธุ์ปลามาปล่อย ก็ทำให้เราเนี่ยตกด้วยความสบายใจครับ มั่นใจได้ว่าเราจะไม่ได้มาทำให้หมายใครแตก แล้วเขาอาจจะมาว่าเราได้ครับ แบบนี้สบายใจที่สุด ผมชอบมากที่สุดเลยครับ ผมแว้นมอเตอร์ไซค์ลัดเลาะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งอ่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยยังไม่ใช่ เราต้องขี่เลาะเข้ามาด้านใน แล้วก็อ่างที่เราจะตกเนี่ยลูกขวามือ เราก็เลี้ยวขวาเข้ามาครับ จุดนี้แหละครับ คือจุดที่ผมจะลงเบ็ด มันค่อนข้างจะชันครับ แต่ว่าสภาพหมายตรงด้านหน้า มันมีพอช่องให้เราได้ลงเบ็ดได้ครับ ขนของลงมานี่เหนื่อยมากครับ ผมทิ้งข้าวของกระจุยกระจายเลย เพราะมันสูงชันจริงๆครับตรงนี้ โอ้เหนื่อยยาก แต่ว่าเป็นความสุขที่เราเลือกเองครับเป็นความลำบากที่เราเลือกเอง
บ้านดีๆไม่ว่าดี ชอบมาลำบาก
ประกอบเบ็ด แล้วก็จะได้ลงเบ็ดกันแล้ว ตื่นเต้นมากเลย จะได้ตกปลาแล้ว นี่ผสมเหยื่ออย่างมีความสุข คันเข้าไปขี้มือ นี่ใส่เหยื่อเรียบร้อยครับ ไปลงเบ็ดกัน ออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่คนหาปลา ผมแค่เป็นคนที่รักในการตกปลาครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ผมออกมาตกปลาเนี่ย ผมก็อย่างน้อยได้ความสุขแทนปลาแล้วล่ะครับ ปลาที่ได้เนี่ยผมไม่เคยคิดว่ามันคือเรื่องสำคัญ ร้อยวันพันปีเราได้ออกมาใช้ชีวิตคนเดียวเหลียวซ้ายแลขวาไม่ต้องมีใครไม่ต้องได้พูดคุยกับใคร อยู่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติและอยู่กับกิจกรรมการตกปลาที่เรารักเนี่ยเท่านี้เนี่ยผมก็ถือว่ามีความสุขมากๆแล้วล่ะครับในชีวิตนี้
เดียวกัน ไปชั่งน้ำหนักแล้วพี่ มาแล้วตัวแรกมาแล้วตัวนี้กินเม็ดโฟมครับเบ็ดแค่เบอร์หนึ่ง
ว่าด้วยเรื่องของกระชังเนี่ยที่ผมไม่เอากระชังลงน้ำไว้ก่อนที่จะได้ปลาเนี่ยผมไม่ได้ถือเคล็ดถืออย่างอะไรหรอกครับเพียงแต่ว่าถ้าผมเอากระชังลงไว้ก่อนแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ได้ปลาผมต้องเอากระชังเปียกๆเนี่ยใส่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านก็แค่นั้นเองครับเลยไม่อยากเอามาลงน้ำไว้ก่อน
มาแล้ว ตัวที่สองมาแล้วตัวนี้กินไส้ไก่นะครับ
ปลานวลจันทร์ที่ผมได้ในวันนี้เนี่ยตัวไม่ใหญ่เลยครับน่าจะไซส์ 4-5 ตัวโลนู่นแหละ แต่ว่าปลาไซส์นี้เนี่ยผมว่าลาบอร่อยที่สุดแล้วเพราะก้างแทรกเนื้อเนี่ยมันนิ่มมันยังไม่แข็งครับ
อันไปแว้น แล้วมาแล้ว ตัวที่สาม
เดินขึ้นเดินลงจนเข่าพังหมดแล้วเอาเหยื่อไปใส่ข้างล่างดีกว่า ใส่เหยื่อไม่ทันครบคันเลยมีปลามากินเบ็ดเราอีกแล้วครับ
แต้มที่4 4 4 4 4
ช่วงบ่ายๆเย็นๆมาเนี่ย ผมไม่ค่อยมุ่งมั่นเท่าไหร่ครับ ดูนกดูไม้ เดินไปนั่นไปนี่มาเรื่อย ก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่คิด ว่าการได้ปลาเป็นเรื่องสำคัญ ปลามันก็มากินเบ็ด แล้วก็ลากไปพันกันมั่วอีกตัวเลยครับตอนนี้ สมน้ำหน้า <laughs> ผลจากความมุ่งมั่น
4 ตัว
ได้ปลาทั้งหมด4ตัว เอาไปทำอะไรกินดีน้อ วันไหนที่ได้ออกมาตกปลาเนี่ย เวลามันมักจะเดินเร็วเสมอครับ ความสุขมักจะผ่านไปเร็วเสมอ ทุกครั้งที่เดินทางกลับบ้านเนี่ย ผมก็อดคิดไม่ได้ว่า เมื่อไหร่อีกน่าจะได้มีโอกาสมาตกปลาอีกครั้ง แต่ยังไงซะวันนี้เราก็ได้ปลาไปลาบ เราไปลาบปลากินกันครับ
เนื้อเด้งเด้งเลื่อนลื่น
ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ
เดี๋ยวสิครับ
มันคือเนื้อปลา
ปลาอะไรปลาฉลอม
ปลา fish and chips
แล้วมันก็ได้น้อยเดียวนะวันนี้ได้แค่4ตัวนี้น้อย
แต่มันเนื้อเน้นๆนะ
ใช่มันคือเนื้อเน้นๆ เนื้อปลาที่สดนะลูกเวลาสับนะมันจะกระเด็นออกจากเขียงนะ
เหรอ อันนี้ก็สดนะ
ใช่เนื้อเด้งเลย
แล้วมันก็ขาวๆใสๆ
เงยหน้ามาดูกล้องหน่อยที แม่ครัวเนี่ย เฮ้ยสุดยอดว่ะอย่างนั้นแหละถูกต้องโอ้โหเยี่ยม ปาดเอาเนื้อเข้ามาลูกแล้วก็สับทางขวาง ฟึบแล้วก็หมุนเขียงเราจะสับทางขวางนี้ลูกเงี้ย ไม่ใช่เอาเนียง
แล้วก็
ใช่ ปวดแขนยัง
ยัง แต่ยังดีกว่าเป็นตะกร้อง
ไม่ทันใจใช่ไหมโอ้โห
ไม่ลงขังไม่ลงอ่ะยังไง อย่ายิง หมดละ
โอ้โหได้เยอะว่ะได้เป็นกระทะเหมือนกันนะนี่ปลาตัวเล็กแค่4ตัวก็พออยู่พอกินแล้วเนาะลูกเนาะ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าหาปลาแต่พออยู่พอกินลูก ไม่ได้ล่ามันจนสูญพันธุ์
<laughs> ปลาหมอคางดำ
<laughs> เราก็จะได้มีปลาไว้ให้เรากินไปอย่างนี้นานๆลูก
อะจากที่เราสับมา
ง่าย
น่ากินมาก
อยากให้หนูกินนะลูกเผ็ดเหรอ
เผ็ดแน่นอน หนูกินพะโล้ก็ได้ นี่เชฟกระทะหางเข้ามาแล้ว ว้า
ผักเยอะ ของอร่อย
อร่อยอร่อยนี่กันอร่อยอร่อยแน่งานนี้
ก็คลุกกับผักโอ้โห แม่แบ่งไปให้ตารวมบ้างไหม แม่มาดูดูพอกินบ่กินบ่
ว้าว
อ๋อ อ๋อเฮ้ยสุดยอดว่ะแม่ตองงี้ใส่ด้วยอ่ะ
ว้า
เฮ้ยกองงี้ใส่ด้วย พอแล้ว
อร่อยเกินไป ดูความใกล้ชิดของมันที่ป๊าป๊าหยิบคุณก่อน ให้ป๊าชิมเถอะ
เค็ม
นั่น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 เขาโชว์เชฟอีกแล้ว
เขาเรียกว่าหอมห่วยห่วย
เอา น่ากินเกินแต่เจ้าตัวก็ไม่กินหรอกนะ อร่อยมาก ถ้าชิม เดี๋ยวเราจะไปถามป๊าป๊ากับแม่กันนะคะว่าเต็ม10ให้เท่าไหร่
พอกินนะ เนี่ย
ได้ตั้ง2ถ้วยเนี่ย
ใช่ อันนี้ยังได้แบ่งไปให้ตา กับยายได้อีกนะ
ลูกเขยคนนี้ช่างรักตากับยายเหลือล้น
รักทุกคน
คือคิดว่ามันทำมาจากหมูโดยตลอด
โอ้ดูว่าจะเอาแป้งแต่ต้องตักไป
โอ้โห
ที่จริงทำมาจากปลา
ต้มเลย
ดูสิดูใกล้ๆดิโอ้โห น่าอร่อยมากไปนานาเป็นคนเอาไปให้ตากับยาย
ไป ป้าไปด้วยกัน
ไป
อุ้ยมันฝนตกเลย เรากินสิ
หนูเอาชามแดงมาลูก แม่เอาชาม
รู้
อืมเลย พอดีแต่หยิบไปตรงนี้
ก็แม่ใส่พริกเยอะไง
เอานี่ลูกเข้า อันนี้ข้าวซื้อมาจะให้กินนั้น ข้าวซื้อมาจะให้หนูกินกับไก่ทอดแต่ว่าป้าจะ